สำหรับคนที่สงสัยนะฮะหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทหรือมีการกดทับไขสันหลังหรือเปล่า วิธีการ test ที่ทำประจำนะดูนะ ยกนิ้วกลางขึ้นแบบนี้ จับตรงข้อลงมาหนึ่งข้อแล้วดีดอย่างนี้ นิ่ง อันเนี้ยไม่เป็นนิ่ง reflex คือเคาะอย่างนี้ เนี่ยไม่ค่อยกระตุก ไม่ค่อยกระตุก ดูนี่นะฮะเห็นตั้งแต่หัวแม่มือนะนี่หัวแม่มือเห็นไหมเนี่ยหัวแม่มือนิ้วชี้มันกระตุกชัดเจน reflex ดูนะเห็นไหมไวนี่คือไวมากรู้สึกจึ๊บเลยแล้วอาการเนี่ยเขาจะมีอาการปวดขึ้นหัวด้วยสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นระดับบนๆมันจะปวดขึ้นหัวแล้วมันจะเหมือนเวียนหัวด้วยบางทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับล่างๆคือป้องที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยมันจะปวดร้าวลงแขนอย่างเคสเนี้ยเขาเป็นระดับล่างๆเขาปวดลงกลางหลังเลยนะอันเนี้ยเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทแน่นอนใครก็ตามที่มีอาการแบบนี้ลองตรวจตัวเองดูถ้ามีไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ฮะอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทครับ